สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ต่อจาก อี พี ที่ว่าอธิบายการเป็นหยังเฮาคือต้อง อ่า เสียบต้นบักพริกแล้วก็มัดฟางนะจ๊ะต่อจาก อี พี นี้ก็เลยอยากอยากสาธิตวิธีการมัดต้นบักพริกที่มันล้มให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ๊ะ <laughs> ว่ามัดประมาณใดนะจ๊ะเนาะ อ่า มัดตามมัดตามหลักการของของไอ้ช่องสายฮาสายมวนน่ะเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี มีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองทักเข้ามาแนะนำเข้ามาก็ได้เด้อจ้าว่ามีวิธีใดที่มันง่ายกว่านี้บ่หรือเฮ็ดแบบใดจั่งซี้จ้าอันนี้ก็ก็เฮ็ดเฮ็ดตามเฮ็ดตามที่ช่องของเราเฮ็ดปีแรกนะจ้ะเนาะแต่ว่าแค่อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งนำซื่อๆว่าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้จ้ะว่าเราเฮ็ดคือกันบ่ลักษณะน่ะจ้ะเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมัดให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะจ้ะเนาะตั้งกล้องก่อนจ้ะเออเฮ็ดอันใดก็อยากให้ให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งนำนะจ้ะเนาะก่อนอื่นเราก็เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเนาะเราก็เพิ่นเพิ่นล้มจั่งซี้นะจ๊ะเราก็เอนเพิ่นขึ้นจักหน่อยก็ได้จ้ะคันมีหญ้าก็รกหญ้าไปนำมันจั่งบ่รกจ้ารกหญ้าไปนำแปลงนี้มันเฮ็ดผิดพลาดตั้งแต่แรกแล้วจ้า เอฟ ซี เฮ็ดผิดพลาดตั้งแต่แรกแล้ว ผิดพลาดเพราะว่าเอาผ้ายางด้านดำขึ้น เอาผ้ายางด้านดำขึ้นจ้าบัดทีนี้มันเลยตายหลายพอตายหลายก็ได้สามหลายเราสิมัด เดี๋ยวหนูสิมัด เดี๋ยวสิเอา อันนี้เราก็เฮ็ดรุ่นไปนำกันล่ะจ้ะเนี่ย <laughs> หลายแล้วจ้ะล้มแบบจ้ะหลาย หลายต้นเลย สงสัยเพิ่นสิหนักหน่วยโอ้ยหนักหน่วยก็บ่ได้ว่าดอกคันเจ้าล้มบักพริกก็แม่นขยับขึ้นอยู่โอ้ย เห็นเพิ่นเก็บ ไปถามเพิ่นมื้อก่อนนี่ เพิ่นได้โลละเจ็ดสิบบาทพะนะขึ้นมายี่สิบบาทแล้วเด้จ้าวั่งหนึ่งนี่อยู่ห้าสิบบาท เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พู้นล่ะจ้าบักพริกวั่งหนึ่งเนี่ยเราก็มัดมัดเสาก่อน อันดับแรกวั่งหนึ่งนี่เป็นห้าสิบบาทอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บัดนี้ขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบแล้ว สงสัยเป็นนำน้ำท่วมคันของเราได้เก็บนี่ให้มันได้ร้อยเด้อจ้ะคันร้อยนี่ก็ตันละแสนพู้นเด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นเก็บนี่คันเพิ่นได้เป็นตันก็เจ็ดหมื่นพู้นเด้อจ้ะลองคำนวณเบิ่งเด้อ <laughs> คันไผบ่คันไผมีที่มีทางอยู่ปลูกตอนนี้ก็ยังทันเด้อจ้าอันผู้ใดมีที่มีทางอยู่ปลูกตอนนี้ก็ยังทันเด้อเอาใจซอยจ้าเอาใจซอยไผอยากเฮ็ดอะก็ทักมาถามได้จ้าที่ปลูกก็ตีแปลงให้ดี คุมหญ้าให้ได้ เอาหญ้าให้ได้เฮ็ดร่องให้ดีหน้าฝนน่ะจ้า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย จะขี้โน้มเพิ่นขึ้นแบบใดเนาะ เพิ่นก็ล้มคักคัก อืม มันต้องเสียบไหมเสาเนี่ย มันต้องเอาหม่องนี้ เอึบ <coughs> เสียบลงไปลึกๆ ถ้า ถ้าบ่จำเป็นก็บ่อยากขึ้นมาเหยียบทั้งผายางนะจ๊ะ คันขึ้นมาเหยียบทั้งผายางนะผายางมันขาดหญ้าก็มา ท่าน เอฟ ซี นี่แหละจ้ะ คันเฮาบ่มัดจั่งซี้ ใบเด้อจ้ะนี่ ใบก็สิโลน ต่อไปก็สิโลน เฮาก็เอากิ่งตรงกลางมันนะจ๊ะ เฮาก็โน้มเอากิ่งตรงกลางมันขึ้นมา พอบ่ให้เพิ่น พอบ่ให้เพิ่นตกรากดินลงไปอีกอะจ้ะ เพิ่นดกเนาะ คันบ่มัดเพิ่นก็เสียดาย เสียดายเด้อจ้ะนี่ เพิ่นดกเด้ เพิ่นดก โอ้ เฮาอย่าให้รากมันขาดก็พอเด้อจ้ะ สิไปจั่งใดนี่ ก็ยังงงกับเพิ่นอยู่ <laughs> ต้นนี้มัดยากสุดเด้อจ้ะนี่ โอ้ สาธิตถืกต้นคักเนาะ เอฟ ซี หนูก็สาธิตถืกต้นคักแท้ ถืกต้นยากแหม โอ้ โน้มมาฮอดพี้แล้ว กว่าสิเอาเพิ่นขึ้นได้ เอาขึ้นบ่ดีก็รากขาดเด่น เนี่ยจ้ะ เอามาฮอดพี้ก่อนเนาะ ลุ้นไปนำกัน อย่าขาดเด้อ โอ้ย พี้แล้ว เอฟ ซี พี้แล้ว เพิ่นบอบ เพิ่นบอบบางหลายต้นนี้ เพิ่นหนักหน่วย นี่จ้ะ เอางามเพิ่นเลยจ้ะ เอางามเพิ่นเลย ถ้าเป็นลักษณะนี้ต้องเอางามอย่างเดียว มัดงามขึ้น เฮาก็เอาก่อน เอางามเพิ่นก่อนเนาะ ทักทายกันเข้ามาเด้อจ้ะ เอฟ ซี มีหยังก็พูดคุยกันทางนี้ล่ะจ้ะ เอาขึ้นไปอีกอันนี้ นี่ เอาขึ้นมาอีก เฮาเอางามเพิ่นขึ้นแล้ว เฮาจั่งค่อย เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยหาโน้มกิ่งอื่นอีก ตอนนี้เฮาก็โยโย่เพิ่นขึ้นก่อน อย่าให้รากมันขาดเด้อจ้ะ เฮาก็เฮ็ด เฮ็ดพอบ่ให้เพิ่น เพิ่นตกดินนะจ้ะ นี่ล่ะ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะ เอาขึ้นได้ประมาณนี้ เอาขึ้นได้อีกบ่ ได้อีกนิดนึง โอ้ นี่ นี่ ลุ้นไปนำกันจ้ะ บ่อยากให้ เอฟ ซี ขาดช่วง <laughs> ถ้าล้มมัดจั่งใดเพิ่นก็สิถามเข้ามาอีก <laughs> เฮาก็มัดให้เพิ่นเบิ่งโลด ว่าเฮามัดแบบนี้นะจ๊ะ แต่บ่รู้คันเพิ่นมัดจั่งใดก็ก็ลองแนะนำเข้ามาเด้อจ้ะถ้าได้เอาไปเฮ็ดตามถ้ามันง่ายกว่า ถ้าง่ายกว่าที่อันทางนี้เฮ็ดนะจ๊ะเนาะนี่เฮาก็เฮาก็มัดเพิ่นอีกอีกเส้นหนึ่งซะมันหนัก เพิ่นสิได้อยู่เอาเสาแน่นๆนะจ๊ะนี่เฮาก็เอามุมนี้เลยเอามุมนี้ก่อน เห็นบ่น้อ เอฟ ซี จ้ะเนาะเอาเอาเพิ่นขึ้นมาได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพยุงไว้พยุงไว้เสียบเสาแน่นๆนะจ๊ะเนาะต้นใดกิ่งนี้ก็เอาอีกเอาอีกบ่ เอฟ ซี เอาอีกบ่จ้ะพอแล้วเนาะต้นนี้เอาเพิ่นไว้ส่ำนี้จ้ะ <laughs> สาธิตให้เบิ่งสาธิตให้เบิ่งต้นเดียวก็พอแล้วเนาะต้นนี้อะยากต้นนี้แหละจ้ะยากสุดแล้วจ้ะ เอฟ ซี พอเพิ่นบ่ตกดินเห็นบ่จ้ะจั่งซี้แหละจ้ะคันเพิ่นคันเพิ่นคันเฮาบ่เอาขึ้นจั่งซี้ใบก็เหลืองมันก็สิโลนเด้อจ้ะเป็นดอกเป็นหยังก็สิบ่ได้เนาะฝาก เอฟ ซี ให้ได้เบิ่งไว้นำกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ยแดดก็ร้อนหลายนะเบิ่งพระอาทิตย์ได้เป็นจ้ะโอ้ยส่องเนาะแต่เพิ่นบ่เลือดโตนกันเนาะก็สิเลียกันคักโพดดอกแดดก็ได้นี่จ้ะเออนี่ไล่มัดด้วยนี่จ้ะนี่ต้นนี้ก็โยโย่ขึ้นจังซี่ได้น้อยนึงเอาก็เอานี่ล่ะเพราะว่าให้เพิ่นลากผายางลากขี้ดินเพราะว่าโรคมันก็มาจังซี่แหละแต่มันมานำหญ้านำดินนำน้ำโรคคันเพิ่นขึ้นได้เนาะแปลงนี้บ่ได้เฮ็ดสาวเลยเป็นลักษณะนี้แปลงนี้เฮ็ดแบบบ่ได้หวังว่าจะได้หลายบ่ได้หวังว่าจะได้แต่ว่าแต่ว่ามาเบิ่งเอาเพิ่นก็ติดเพิ่นก็งามเพิ่นก็ดกดีก็ได้เอาสู้ต่อไปล่ะบัดทีนี้จ้ะถ้ามาลุ้นนำกันลุ้นนำกันไปทุก อี พี แล้วจ้ะโอ้ยร้อนหลายแดดตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆลุ้นนำกันไปทุก อี พี เดี๋ยวเมื่อได้เก็บจั่งใดก็ต้องได้นับเงินนำกันเด้อจ้ะ <laughs> เอฟ ซี เก็บมื้อแรกนี่รายงาน เอฟ ซี ก่อนเลยว่ามันเป็นตาเฮ็ดบ่บักพริกฝนแต่หนูว่าเป็นตาเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะถึงเฮ็ดยากแต่มันก็คุ้มนะจ๊ะเนาะบักพริกมันแพงตันละห้าหมื่นยังบ่ได้พริกฝนตันละห้าหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้ยเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะเฮาบ่ต้องไปดอกจ้ะเกาหลงเกาหลีคันเฮามีที่มีทางเฮาก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ล่ะคันมันคือเฮ็ดอยู่เกาหลีมาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยมาเฮ็ดอยู่ของเจ้าของโอ้ยรวยรวยคือกันได้หลายคือกันจ้ะฝาก เอฟ ซี ให้คิดนะจ้ะเนาะอยู่ไสก็บ่ดีสบายคือจั่งอยู่บ้านเกิดเฮาล่ะจ้ะคันเฮามีที่มีทางเฮาก็มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่เฮาก็ต้องเฮ็ดคิดต่างออกไปจักหน่อยเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดอันใดมันถูกเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดหลายเฮาก็แต่ที่สำคัญอยากสนับสนุนให้กินของไทยเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อนเด้อจ้าเด้อ ก็เจอกัน อี พี ต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสายฮาสายมวนนะจ้า เดี๋ยวจะมีอันใดก็ที่ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันลุ้นไปนำกันนะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทำงานก่อนนะคะ